สวัสดีครับ หลังเวทีครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เปิดทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองแสนครับผมอ่าเอาเต้นลูกสาวสิลอยลอยลอยลูกสาวมาคุยสาวลอยลูกสาวมาคุยสาวแหม่ม
อันไหนพ่อ
อันนี้คือคุณแม่ของฮักแพงวรัญญพร
จ้า
เอ่อผู้ติดตามฮักแพง
ท่าอีหลีหรือท่าอีหลีนี่คะ
ทายอีหลีครับผม
<laughs> อีหลีบ่พ่อ
เอาแบบยื้อๆนี่แหละ
มันยังอยู่นอนเนาะค่ะ
จากนั้นผู้ฟังเอ๋ยยายกำส่วนน้ำเด็กหน่อยกลับเต่าเพิ่งผักเทิงถนอมเทิงหักคอยถนอมเพี้ยนเลียงยายสิเอาไปเลี้ยงเพี้ยนแพงหักห่อพ่อได้จ่าปากเป่าน้ำเจ้าอีแม่ยายเบิดขึ้นจนแจ้ง
ฮะ
เบิดขึ้นจนแจ้ง
มันขึ้นจะแจ้ง
เออนั่งไม่เนี่ยออกบ่ได้ออกจากมือเด้
แม่นบ่ค่ะ
ถือแค่ได้แค่ได้ไปใส่กันเลย
อันแม่นนอนกับอยู่กับไม้แม่นบ่ค่ะ
นอนก็เอาไม่นอนเฝ้า <laughs> ในความรู้สึกสิถามได้บัดเนี่ย
<laughs> ค่ะ
คิดไหมว่าลูกเราเนี่ยจะมีวันนี้
บ่ค่ะ
บ่คิด
แม่นค่ะ
พามาที่แรกๆที่แรกๆนี่
กับ
คิดว่าจังไดเอ็มเอ็ม
มา อ่าหนูก็บ่ได้คิดเลยค่ะว่าว่าวงนี่เพิ่นจะรับเนาะค่ะแรกๆเลยเด้พ่อ
เออ แรกๆออดิชั่นอยู่ไสก็คือ
แม่นค่ะ อยู่บ้านขวาวค่ะ
อยู่บ้านขวาวโอ้บ้านขวาวเกาะกลางน้ำ
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
แม่นแม่น
ที่หนู หนูเห็นพ่อบ่มื้อนั้นหนูก็บ่รู้นะ
เห็น
หนูพาลูกไปนั่งอยู่ห่มสำสาพุ่นเด้ท่าบอสเลาเข้ามา
เออ เออ
จ้ะเลาบอกว่าเลาเข้ามาดึกนะให้ท่าก่อนหนูก็เลยพาลูกค่ะแต่หนูบ่ได้คิดมาก่อนเลยว่า
ว่าเพิ่นสิได้รับเข้ามาอยู่ในจุดนี้
แม่นค่ะแต่ว่าน้องมันเว้าให้ฟังมันบอกว่ามันทักหาเพิ่น
อ๋อเพิ่น
ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
เพิ่นทางหาพ่อเพิ่นแล้ว
ค่ะทักหาสองเทื่อแล้ว
เออพ่อเลยว่ามามาออดิชั่น
บอสบ่ตอบ บอสบ่ตอบค่ะบอสบอสมาตอบมื้อเพิ่นไปสอบ
<laughs> เออ
ค่ะไปสอบอยู่โรงเรียนบอสบอกว่าให้มาออดิชั่นมื้ออยู่บ้านเขา
เออ
วันที่ยี่สิบแล้วก็ให้อั่นให้ให้อัดให้อัดเพลงไหมค่ะอัด
ให้อาศัยโทรศัพท์ไปฟัง
ร้องอ่า แม่นจ้ะให้ให้เพิ่นฟังแม่นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยบอกมาพอมาปุ๊บมันก็หนูบ่คิดเลยค่ะตอนบอสเพิ่นก็บอกว่าเออถ้าถ้ายอดห้าแสนก็ถือว่าผ่านแล้วสินะยอดวิวไหมค่ะ
เออ ยอดวิว
จ้ะมันจั่งใดบุค่ะ
อ่าบัดนี้ก็สิใครแล้วล่ะเริ่มมีพ่อพ่อแม่แม่รู้จักแล้วเพิ่นก็ให้ความเมตตามาตลอด
จ้ะเด็กน้อย
เออ เออเด็กน้อยจักปีก็คือสิบหกคือสิบเจ็ด
สิบหกค่ะ
สิบหกนึงบ่
แม่นสิบหกพ่อ
<laughs> น้อยๆใจเอา
น้อย น้อยอีหลีค่ะน้อยแบบ
น้อย
อิหยังก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่แหมหนูว่า
เอากระเบื้องมันเล่นน้ำมูเลยเนาะมันคือเด็กหน่อยเนาะ
ค่ะ
มันแต่ว่าหนักมากอะเดียว มักใจเอา
แม่นพ่ออันนี้หนูยอมรับอยู่
มีความพยายามอีหลี แต่น้อยก็เป็นจังซี่บ่แต่น้อย
เป็นค่ะ
การเรียนนี่ก็ตั้งใจขนาด
เป็นคนเรียนหนังสือเก่งมาแต่ใดพ่อ
อ๋อ
แต่ว่าหั้นเป็นคนมักร่วมกิจกรรมมักไปทางจั่งซี้
ก็
แม่นค่ะ
ก่อนก่อนสิมาอยู่จังซี่เนี่ยก่อนสิมาเข้าวงการนี้นี่เพิ่นเคยไป
ก็อยู่โปงลางอยู่โรงเรียน
ทำหยังแหน่ อ๋อเป็นวงโปงลางในโรงเรียน
ค่ะ แม่นแล้วก็ ไปรถแห่มาเอิ้นมาเอิ้นไปช่วยงาน
รถแห่ก็ไป
ค่ะหมอลำซิ่งเอิ้นไปช่วย
หมอลำซิ่งก็เอาไปคัดรายการ
แต่ว่าก่อนหน้าหมอลำซิ่งก่อนนี้ก็คือเพิ่นไปเป็นแดนเซอร์ก่อน
เอา
อยู่อยู่ ป.ห้า แหมพ่อ ป.ห้า สิบเอ็ดปี
ไปเป็นแดนเซอร์แต่อยู่ปห้า
ตัวน้อยๆเนี่ยค่ะไปขอไปขอเป็นแดนเซอร์นำหมู่แม่กันนั่นล่ะ
เออ
จ้ะเพิ่นก็ตอนแรกแม่กันเลาก็เว้าเดะเลาก็บอกว่ามันตัวน้อยเกินแม่ก็บ่อยากรับเนาะ
เออ
ทีนี้แบบเด็กน้อยมันมันใจเอาแหมพ่อ
แม่น
ค่ะเลาก็เลยรับแล้วก็ฝึกน้องมา
มันมัน มันเป็นเอิ้นว่ามันเป็นบุญเขา
จ้ะ
บุญเขามาทางนี้เขาเลยหาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ประสบการณ์ประสบการณ์แบบเขามีความทะเยอทะยานมีความใฝ่ฝันไง
ค่ะ
มันก็เลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าเขาก็พอเขาก็บ่ยองบ่หยังล่ะเขาก็ปล่อยปล่อยไปตาม
ค่ะ แม่นค่ะ
ปล่อยไปตามกระแสก็แล้วแต่พ่อๆแม่ๆเพิ่นสิฮักแพง
จ้ะพ่อ
เขาก็บ่ต้องไปอันนี้
ค่ะ
ก็ถามว่าดีใจบ่ก็สุดๆแหละเนาะ
แม่นค่ะดีใจแล้วค่ะพ่อเพราะว่าคนก็เริ่มรู้จักน้องหลายแหน่แล้วเนาะค่ะมีเริ่มมี
<laughs> สุดๆแหละ เออ
เอฟ ซี มีหยังแหน่แล้ว
เฮาเป็นแม่เฮาก็พยายามอบรมสั่งสอนให้ไปในทางที่ถูกต้อง
จ้ะ
การการที่อยู่ในวงการนี่ก็คือหนึ่งซื่อสัตย์
ค่ะ
จริงใจกับงาน
จ้ะ
บ่ได้เด้บ่ได้เด้
เอาไป
บ่ได้เด้ <laughs> แน่นอนก็ยังเอาไปนอนนำเด้
เจ้าอย่าลักไมค์เด้ <laughs> ค่ะ
ซื่อสัตย์ไม่เบียดเบียนใครนี่
จ้ะ
ศิลปินได้อยู่ได้ดีเลย
แม่นค่ะ
เออศิลปินจะอยู่ได้แบบสวยงามเลยเราไม่ต้องไปอิจฉาใครไม่ต้องไปนอบน้อมสำคัญที่สุดคือนอบน้อมถ่อมตน
ค่ะ ค่ะ
การนอบน้อมถ่อมตนนี่มันจะเห็นในคนหักคนเมตตาเฮา
จ้ะพ่อ
อนาคตยังไกลอยู่
ค่ะ
และน้องก็เป็นคนที่แบบว่ามีความพยายามมีความใฝ่ฝันตั้งใจเอาคือเบิ่งก่อนลำนี่บ่คิดว่ามันสิลำเพิ่นได้เป๊ะๆปานนั้นเนี่ยมันเฮ็ดตัดลำแบบมันลำขาดพร้อมแบบปัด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 
เพราะว่าส่วนมากแล้วน้องมีแต่ลำภูไทยลำลำอิหยังไปจั่งซี้แหมค่ะ
เออลำผู้ไทยลำเวียงลำเออ
เพราะว่า แม่นอยู่โปงลางน่ะครูก็สิบ่ให้ฟ้อนรำเดะครูให้จับไมค์แล้วก็รำอย่างเดียวรำโปงลางอะแหมค่ะเออ
เอาโป่งล่าง โป่งล่างเขาสิเขาสิฟื้นแบบนั้นเขาสิฟื้นลำเก่าๆ
แม่นจ้ะเพราะว่าหน้าหน้าที่แม่นหน้าที่ของเราเป็นนางรำก็ต่างหากเป็นนางนางอัน
อ่า เป็นนักร้องกันต่างหาก
แม่นค่ะ มันจะฝึกฝึกแต่ละหม้อง
โปงลางก็คิดจังซั่นล่ะเขาสิเขาสิอนุรักษ์
จ้ะ
ลำพื้นลำโพนสมัยเก่าๆลำพวกงิ้วต้องต้อนพวกตั้งหวายพวก
แล้วก็ แม่นแม่นค่ะ
อันนั้นไปจังซั่น
งานบุญบั้งไฟจั่งซี้ อั่นเขาเจ้าก็มาเอิ้นมาเอิ้นไปไปรำบุญบั้งไฟให้ไปโอ่แหมพ่อ
เออ เออ โอ้โอ้
แม่นค่ะอันใดที่เป็นเงินคือน้องเฮ็ดเอาหมด
เออเรียน
มักหาเงินแต่น้อยค่ะ
อ๋อ
บ่ได้อยู่นำหนูเดะบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่เดะ
เอ้า
อยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่น้อย
บ่
แม่นค่ะสองปีกว่าหนูเอาลูกอะออกออกเนาะออกจากหนูแล้วก็เอาไว้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เออ
หนูกับพ่อมันก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพแล้วก็เทศกาลโรงงานปิดหยุดจั่งซี้จั่งได้มาหาลูกหาพ่อหาแม่
ยังดิ้นรน
แม่นค่ะต่างคนต่างไปแม่น
เพื่อลูกเพื่ออนาคตเนาะ เอาบัดทีนี้พ่อเพิ่นก็สิพ่อเพิ่นก็สิดีใจนำลูกแล้วล่ะติ ถ้าได้เห็นพ่อเพิ่นจักเทื่อเด้
<laughs> บ่ได้เห็นบ่พ่อ
เออ
โอ้ก็ถ้าถ้าไปกรุงเทพเพิ่นก็ไปหาอยู่ค่ะ
ลงกรุงเทพ นั่นแหละบ่เคยบ่
โรงงานมันบ่ได้หยุดเนาะพ่อ
กรุงเทพเฮาผัดต่างคนต่างเฮ็ดงานเนาะที่
แม่นแม่นค่ะตื่นขึ้นก็คือต้องไปเฮ็ดงานตื่นขึ้นต้องไปเฮ็ดงาน
ใส่งานไว้งานมัน เออ จังคือจังเห็นเห็นกันเนี่ยลงกรุงเทพปุ๊บแม่นบ่น้องก็แต่งหน้าแต่งหน้าปุ๊บฟ้าวขึ้น
ค่ะ แม่น
มันบ่พอสิได้เบิ่งกันแม่นมันบ่จะได้เล่นนำกันเด้
อันใดดีบ่ดีก็ฝากพ่อหลอดนี่แหล้วค่ะบอกสอนลูกเนาะค่ะ
มัน
บอก
มันเบิ่งง่ายอยู่มันเบิ่งง่ายอยู่น้องมันเป็นมันเป็นคนเรียบร้อยอยู่
สอน ค่ะ มันกระโดกกระเดกเด้พ่อมันบ่เรียบร้อยดอก
บ่แม่นกระโดกกระเดกก็เฉพาะในในอีกอีกบทบทหนึ่งแม้แต่ว่าคันกับผู้หลักผู้ใหญ่มันก็คงจะความแหม
ก็แม่นอยู่เพราะว่า
ก็นอบน้อม
น้องอยู่กับอั่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ
เออ
พ่อแม่หนูนี่เฒ่าแล้วเดะ
เออ
อ่าคือน้องน้องอยู่นำเพิ่นมาแต่ใด
คันเล่นนำหมู่มันก็เป็นแบบจังหนึ่ง
อ่า
คันอยู่กับผู้ใหญ่มันเป็นอย่างหนึ่งน่ะแหม
แม่นค่ะ
ถือว่าน้องรู้จักความอยู่เด้
อ่า
ถือว่าน้องฉลาดอยู่มาอยู่นี่เราก็ใครอยู่ดอกเราได้เอื้อยเป็นไอดอล
อ่า
ได้พี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลก็ไปเรื่อยๆ
ค่ะ เข้าคนง่าย
ดีใจนำอยู่มีพ่อพ่อแม่แม่รู้จักมีพ่อพ่อแม่แม่
อ่า
ฮักเอ็นดู
คันแม่นผู้เฒ่าบ้านเราเพิ่นก็ว่าบ่เคียมเนาะค่ะย่างอยู่เรือนถ้วยแตกอยู่วัดจั่งซี้นะผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นว่า
มันเด็กน้อยสมัยนี้
แบบเออเด็กน้อยยังยังอยู่ในวัยเล่นอยู่
ขอ หยังก็ตามคือขอให้มันรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ขอให้มันรู้จักนอบน้อมถ่อมตน
แม่นจ้ะ อ่า
ถือว่าใช้ได้แล้วเดินนี่บ่แม่นว่าเห็นผู้หลักผู้ใหญ่บ่ก้มหัวเนี่ยบ่บ่ได้เด้ตัวนั้น
บ่แม่นค่ะบ่
บ่ได้
แม่น
เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องนอบน้อม
อ่าอันนี้ก็ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงเพิ่นรักเพิ่นเมตตาน้องหลายอยู่เนาะค่ะแทบ
เออ เอฟ ซี เพิ่นก็ฮักแพงแล้วเริ่มฮักแพงแล้วมี
แบบ แม่น อ่า
กำลังใจส่งเสริมสนับสนุนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี สำหรับของฮักแพงครับที่คอย support อีหลามาตลอด
อ่า
นี่แหละคือแม่เพิ่นก็ได้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนำ
ค่ะ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องหลายๆเด้อค่ะแล้วก็อ่าที่เมตตาน้องคอย support น้องอยู่ข้างหลังตลอดมาเนาะค่ะทุกมื้อเลยค่ะโอนมาลัยให้น้องตลอดเลย
ครับ
โดยเพิ่นบ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะ
เอออ่าอ่าอ่าเอาขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับผมอ่าฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ